ไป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 
อันนี้เจ็บออกเข้าใหม่นะไม่ได้อยู่
เนี่ยที่กูยิงอ่ะบีตรงที่กูยิง
ไม่ถนัด
นั่งรอในห้องแหละ เฮ้ยถ้าห้องไม้มาบอกด้วยนะทีมเดี๋ยวตัดห้องไม้ให้ โอเค อย่าเข้ายัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บอกว่าใจเย็นเย็น
ลืมชื่อคุณตำใจเย็นพี่
เต้เต้ รอมาเต้รอ
2-1 ตัวแล้ว2-1
สวยสวย
กูจะใจเย็นแล้วนะตอนเนี้ย
เออบอกว่าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เดิมเดิม
โอเคโอเค
ร้อน มาลงล่างมา
เดิมเหมือนเดิม ไปไปเต้เต้ไปไป
ทีมเป็นที่ทีมเป็นที่มารู้แล้วว่าเราจะอยู่ตรงไหน ไปตรงกูไปตรงกูไปที่กู
เต้ไปแล้ว ทีมเหมือนเดิมทีม มีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อน
ทีมที่อยากดูห้องไม้ด้วย โอ้ยสัตว์ไม่ตายเจ็บเจ็บเจ็บ ทำอะไรเนี่ย
กูบอกแล้วอย่าให้กูอยู่เฉยกูกลัว
พังแล้วเจ็บแล้วเข้าไปยิง ขึ้นห้องไม้ไปแล้วทีม
ไม้ THUNDER ไม้ THUNDER ห้องไม้อยู่ ห้องไม้หนึ่งห้องไม้หนึ่ง
เจ๊ขึ้นไปเอาเลยเจ็บเจ็บหมดละ เจ็บสอง จะถือมีด ตัว นี้
Bomb has been planted.
เอาตัวใกล้ๆก่อน
โอ้ย
หนีดิหนีขึ้นห้องไม้ขึ้นห้องไม้อย่าขึ้นอย่างนี้เสียพี่ยาก อีกตัวนึง เออ
Bomb defused.
ดูเลือดกูก่อน
เต้สวยสวย โหดโหดโหด
Mission success. Okay, let's go.
เราต้องมีคนเล่นของที่ตัดอ่ะ
ทีมอยู่ที่เดิมทีมอยู่ที่เดิม
ที่เดิมอีกแล้ว
ให้เปลี่ยนที่ก็ได้ ทีมอยู่ตรงนี้มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ไอ้ทีมเราเข้ามาไว้
แล้วหันไปทางนู้นและเล็งรอ
พี่ไปคุมกลางนะ อยู่ไหน
อย่าบุกอย่าบุกอย่า บุกมาไว้ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้
ให้มันลงให้มันลง กดดูดู ตัวนี้โหดตัวนี้โหด ทีมดีๆ เวลาเดินนั่งๆหน่อยก็ได้เสียงแตก สวยสวย
เยี่ยม
สวยสวย
เป็นที่ต่อเป็นที่ต่อเอามันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหน
แล้วกูอยู่ไหนอ่ะ
ที่
อันนึงคิดก่อน
อะไรคิดมา
นี่คิม คิมมานี่ คิมมาหาเราเนี่ยคิมนั่งเราเนี่ย เล็งทะลุกระจกไปเลยยิงทะลุกระจกไปเลยเดี๋ยวดูกลางให้ ทีมเหมือนเดิมนะทีม อุ้ยกลาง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  ทีมกลางทีมนั่งรอไว้ทีม สองตัวสองตัว ไอตัวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทีม ไอทีม บีเข้าแล้วมึงโดดไปไหนเนี่ย ปืน เข้าไม้ไปแล้วน่าจะลงแล้วแหละ ไปคุมเอ คิมคุมเอเลยคิม รอตรงนั้นแหละ ต้องรอไว้ต้องรอไว้เล็งตรงประตูไว้เล็งประตูไว้ ใช่ประตูตรงนี้เออนั่นแหละ ไปคุมเอสองคนเลย ทีมตามเทพไปเลย เอเอเอไอบีบีบี
แล้วไปบีไปบี คิงไปนู้นเลยเดินไปตรงนู้นเลยกูขึ้นห้องไม้เอง
ไปล้อมไว้ล้อมไว้ กูจะหลุดไหมเนี่ยแม่งแหลกขึ้นไปเลย
เยี่ยม
สวยสวย กูเสียวหลุดว่ะ เฮ้ยอย่าไปล้อเขา
เอออย่าไปล้อดิ
ทีมพี่เสียวหลุดว่ะทีม
อ๋อเอาทิ้งขึ้นมาทำไง เอ้ยเลือกอะไรตามใจชอบอยู่ตรงไหน
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ตามใจชอบเลย
ไอ้ทีมล็อกเข้าไม้ไว้ก็ได้
มาแล้วบอกด้วยนะเว้ย
ยาวเข้ายาวเข้า
เอ้ยกูดูเองคนเดียวก็ได้ แต่ถ้าคนอื่นเลยกูดูคนเดียว เอ้ยโชกุนหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
มาสองตัวทีมมาสองตัว อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยหัวแตกเฉย โอ้กูจะตายแล้ว
เต้สวย เฮ้ยไอ้ทีมปกป้องไอ้เต้ด้วย
ดูกี่เหมือนโป๊ะ
กูแหลกมากเลยเนี่ย
เหลือ19เนี่ย
เฮ้ย
ซีไฟไข่ไว้เนี่ยตรงนี้สองอันเนี่ย
ขอไอ้ทีม นี่ตรงไหนของยาวอ่ะ
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง ออกมาแล้วมั้งดูดิ เอ้ยกูดูให้แป๊บนึง ไม่อยู่ ไหนอะ
เอ
Blue team win.
สวย ตรงที่พวกเอไปคุมมันอะ
ตามมาตามมาตามมา
เออ
เอวกี่คนเอวกี่คน
อย่ายิงถังใส่กันนะ
เอวกี่คน
สี่เลยสี่เลย สี่ เออแบบ
เฮ้ยหลุด
สมมติใครมาถึงที่วางอ่ะวางเลยนะเดี๋ยวคุ้มกันแน่ อ้าวไอ้เจ๊เต้หลุด
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตามมาตามมา
กูหลุดว่ะ
มันดักแล้วมันดักแล้วมันรู้แล้วเองไป เอา
ไปทางไหนเนี่ยให้ไปทางไหน
ทีมไปไหน เดี๋ยวเราไปรับเดี๋ยวเราไปรับ อ้าว
พลาดแล้วแหละ
โทษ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 เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวไปรับ ไปทีมเข้าบีเลย ไปเข้าบีเลยเข้าบี
Double kill. Protection. Triple kill.
All right, let's move out.
แรงคือ
ทีมมานี่ทีม ไปไหนดีไปไหนดี อย่ากดอย่ากดเชื่อดี กดเป็นมะเขือเลย โอ้โห
ห้องวางยังห้องวางยัง
ยัง คุณแหลกมากเลย เนี่ย
Okay, let's go.
อยากจะทุบเราเตอร์มากแล้วเนี่ย สวยสวย
ถ้ามองไม่เห็นลืมดูหลัง
เฮ้ยเล่นจบแล้วบอกกูด้วยนะ
เออ
Bomb has been planted.
พี่มีใครบอบ้างตอนเนี้ยพี่
สามสี่
ฮะ
ก็มีพี่ไอคิมแล้วก็ไอทีม เหลือมันวะ
Helmet protection.
อยู่ไหนอยู่ไหน
Bomb exploded. Mission success. All right, let's move out.
ไปด้วยกันไปด้วยกัน เป็นเหี้ยขยันนะวะ
Helmet protection.
อย่างนี้อย่างนี้
Okay, let's go.
โดนอีกแล้วโอ้
โอ้ อะไรวะ
Okay, let's go.
เสร็จยังอ่ะ
ขวาขวากลับหลังกลับหลังเมื่อกี้นะ
ตัวเดียวตัวเดียว ทีมวาง ไว้
Bomb has been planted.
พี่อยากยาวเอง
Double kill.
สวยสวย แหลกมากเลยว่ะยิงแย่วะ
Okay, let's go.
ฮัลโหลพี่เงียบจัง
วอลแคนอยู่
Helmet protection.
โอ้ย แหลกอ่ะ
Okay, let's go. Headshot.
ห้องอ่ะ
โอ้โหคิดไหวไหมเนี่ย
Chain headshot.
ทีมสวยตัวเดียว
มีเสมอมีเสมอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
Bomb has been planted.
ยังยังดักอยู่ดักอยู่ ถ้าห้องไม้มาบอกด้วย ตาเดียวตาเดียว เอ๊ะ ไอ้คิมใจเย็นๆนะ
โอเคโอเค
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงไม่ต้องรีบ
All right, let's move out.
โอเค อย่าโค้ดบอกว่าอย่ากดกูบอกไปกี่รอบแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ คิมดูหน่อยคิม
แต่สาหัสอยู่อะ
โอ้ย ทีมมาแล้ว ไอ้ทีมมาแล้วทีม สวยสวยสวย สู้สู้สู้
Blue team win.